Feed the noob like crazy ก็ say hi ทุกคนวันนี้เนี่ยผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่าให้อาหาร noob แบบบ้าคลั่งใช่ไหม <laughs> ถ้าแปลเป็นไทยนะครับนะ โอ้โหเข้ามาก็มีอะไรเดี๋ยวเบอร์เกอร์อะไรเต็มพื้นเลยว่าเฮ้ย นี่แล้วเขาก็ให้ อ๋อ เอามาให้ไอ้เจ้า noob ตัวนี้กินอย่างนั้นเหรอ ไหนดูสิ โอ้โห กินที2ชิ้นเลยเว้ยเฮ้ยคือเราก็ไปหยิบหยิบหยิบมาอย่างนี้ ถูกไหม โอเค มันก็ เข้าใจไม่ยากนะครับ <laughs> นี่กินเข้าไป โอ้โห กินเก่งจริงๆ ไอตัวนี้ อันนี้อะไรอ่ะ หอมแดงเหรอ นี่หัวหอมกระเทียมหรืออะไรหรือเปล่าครับ อุ๊ย โอ้โห <laughs> เมื่อกี้มันสำลักหรืออะไรอ่ะ นี่อันนี้อะไรน้ำแข็งเปล่า ไหนลองดูดิ เอ้า อะไรครับเนี่ย ให้ผมไปที่ช็อป นี่มันกำลังสอนเล่นอยู่ใช่ไหมอ๋อ เรามาซื้ออาหารใหม่ได้ โอเค ตอนนี้เปลี่ยนเป็นขนมปังนะครับ น่าจะดูดีขึ้นนะ นี่ยัดเข้าไป นี่น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง เดี๋ยว <laughs> แล้วกูถือได้ทีละอันเนี่ยนะ ชิบหาย นี่หยิบดีๆดิ จึ๊บ โอ้โห <laughs> หยิบโดนขนมปังอีกแล้วเวนนี่เอามาให้มันกินฮะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ดูเลยอะว่ามันเป็นยังไงอะ ไหนนายกินน้ำแข็งหน่อยดิเพื่อน โอ้โห <laughs> ตัวแม่งฟ้าเลย นี่ยัดเข้าไปฮะ เอ้ย อันนี้อะไรอีกแล้ว เบคอนเหรอ คืออะไรอะ ซื้อมาเรียบร้อยครับ อีคลิปอย่างนี้ แล้วก็ยังไงดี อ๋อ นี่ไง มีคนมาเดินตามครับ ตามเก็บใช่ไหม เดี๋ยว อ๋อ โอเค ติ๊กแล้ว ไปเก็บ โอ้โห นี่โอ้โห วิ่งจู๊ดเลย มันมีอะไรให้ผมรับเต็มเลยวะ นี่ฮะ รับมา <laughs> เพียบเลยอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมได้อะไรมา โอ้ได้อีกคนนึงเหรอ เฮ้ย โอเคดิ ดูดีดิ อุ้ยอะไรอะอะไรเต็มเลยวะ งง อะไรเดี๋ยวก่อน <laughs> อะไรมันตื้อดึงตื้อดึงตื้อดึง เอ้า อะไรเนี่ย ฮะ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเพิ่งเห็น 70,000แล้วเหรอ เฮ้ย ทำไมมันไวจังอะ <laughs> โอ้ เกมนี้แม่งอะไรวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันหาเงินโคตรไวเลยอะยังไม่ทันรู้เรื่องอะไรเลยครับ แป๊บเดียวเอง มีเงินเป็นหมื่นแล้วเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว ผมไปซื้อคนเพิ่มได้ปะเฮ้ยเนี่ยเลไททันน่ะ <laughs> ตัวสุดท้ายเลยนะ อะไรเนี่ย ใส่คนได้3คน อ๋อ4คนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว ผมซื้อเลไททันตัวสุดท้ายมาแล้ว easy ว่ะ ผมว่าผมข้ามไปอันแพงๆเลยได้ไหม เนี่ยมีอยู่ 26,000 ผมข้ามไปแบบ 20,000 เลยได้ปะ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ อ๋อ โอเค มันน่าจะต้องไล่ตาม step ของมันนะครับ นี่โอเค peanut butter ดูดีแน่ จึ๊บนี่กินเนยถั่วนะ <laughs> เนยถั่วหรือหมูยอวะเนี่ยชิบหาย เอ้ยอ๋อแล้วผมเพิ่งเห็นข้างบนเขาบอกให้ให้อาหาร noob จนกว่าเขาจะระเบิดเหรอ โอ้ยเดี๋ยวมันเป็นไรอ่ะ โหร้อนจีร้อนจีสงสัยกินพริกในตัวนี้เราจะต้องให้มันกินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ 23% ก็ยังอีกไกลนะแต่ผมว่าทีมงานเราค่อนข้างเยอะน่าดูไอ้นี่มันกินไม่ทันเลยเนี่ย
The next day.
เอาละตอนนี้ก็50 กว่าเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ มันก็ถือว่าเร็วอยู่นะ แป๊บๆเองอะ่ะ นี่ให้มันกินเข้าไปตอนนี้ผมใช้อะไรอยู่นะพายหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะ แล้วก็ตอนนี้น่าจะไปซื้ออีกอันได้ละ จำได้อยู่มันน่าจะประมาณ 60,000 นะครับ คืออะไรอะฟักทองเหรอโอ้ยเดี๋ยวต่อไป100,000แล้วก็200,000ครับแต่ผมว่าหาตังค์ไม่ยากขนาดนั้นนะพอได้อยู่เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเพิ่งเห็นร้านนี้ว่ะอัปเกรดคืออะไรอ่ะเอ้ามันมีนี้ด้วยเหรอ เดี๋ยวอ๋อโอเคมันใช้ค่าอาหารอัพ โอเคงั้นก็อัพไปเลยนะครับนะ โหอันต่อไป 40,000 ค่อนข้างแพงเลยอ๋ออันนี้มันเป็นอัพพวก buddy นะครับ อ่ะโอเค buddy เรา4คนนะเดี๋ยวผมว่าผมจะเก็บตังค์ซื้อไอ Red Titan เพิ่มนะ <laughs> นี่มันตัวละ 50,000เนี่ยเก็บแป๊บเดียวก็ได้แล้วนะครับ เกมนี้นี่เรียกว่าสบายๆเลยว่ะแต่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะ นี่โอ้โหซื้อได้แล้ว ทำเป็นเล่น นี่ แล้วก็เข้ามาแล้วก็ equip best ไปเลยนะครับนะนี่40 40 20 20ไอ้พวกตัวอ่อนๆแล้วก็เก็บไว้ครับไม่ต้องใช้นะดูสภาพมันกิน <laughs> คือแบบว่าถ้ามีใครมาป้อนกูอย่างนี้ได้ชิบหายกูตายพอดีอ่ะ โอ้โหอะไรกันวะเนี่ย โอ้โหร้อนจีร้อนจีสงสัยกินพริกนะครับ นี่กระเทียมก็มีนะ กินแก้มกันไปนะครับเฮ้ยกาวแปะแล้วกาวแปะแล้วเร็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 ว ยังไงยังไงทีมงานเร็ว99เอาแล้วมึง อีกแค่หนึ่ง เฮ้ยเรียบร้อย ยังไงอะ ไหนดูดิ เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวตัวมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เชี่ย ตัวระเบิด เฮ้ย ไอ้นูบเดี๋ยวก่อนโอ้โห โอ้ย what อ๋อโอเค แล้วมันก็กลับมาเกิดใหม่ คือจริงๆเกมมันก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหม <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก่อน 100,000 แล้ว 100,000 แล้ว นะ ขอลองดูหน่อยแล้วกันว่า อันนี้คืออะไรนะ เดี๋ยวเราอาจจะได้ซื้อกันจนถึงอันสุดท้ายนะครับนะ Ultimate Breakfast เหรอ โอ้โห เดี๋ยว มันคืออะไรอ่ะ อ๋อ อาหารเช้าแบบสุด extreme มีแพนเค้กเบคอนแล้วก็ไข่ดาว เอาว่ะ <laughs> แม่งตอนแรกกูนึกว่าหมวก
Meanwhile.
บอกเลยว่า <laughs> ตอนนี้กินไม่หยุดเลยนะครับนะ โอ้โห กูจะดีใจด้วยหรือว่าสงสารดีวะเนี่ย <laughs> โอ้โห ตอนนี้ผมก็ใช้เป็นไออะไรนะ ไอไททันใช่ไหม Red Titan ทั้งหมด4ตัวเลยนะครับนะ เพราะว่าเงินไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอะส่วนอันนี้ก็ จริงๆมันก็ยังอัพต่อได้นะ แต่เอาไว้ก่อน เฮ้ย 200,000 พอดีมา เดี๋ยวเราไปซื้อไอ้นี่เลยดีกว่านะ อาหารอันสุดท้ายนะครับนะ มันคืออะไรเอ่ย มันคือช็อกโกแลตเค้กนะ ฟังดูดีดิ <laughs> เบาหวานถามหา กูบอกเลย คือเอาจริงๆมันก็เพลินๆดีเหมือนกันนะเกมนี้ <laughs> คือเกมมันจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ คือภารกิจมันก็แค่ทำให้มันตัวระเบิดถูกไหม และแถมผมยังซื้อทุกอย่างแบบแทบจะครบหมดแล้วอ่ะ เกมนี้คือแม่งจบแบบภายในเวลาแบบครึ่งชั่วโมงอ่ะกูว่า <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเงินอีก 300,000 แล้วเหรอ ซื้ออะไรเดียนี่แล้วกัน Special Food นะ เผื่อมันจะมีอะไร drop ดีๆมาให้เรานะครับ
A few moments later.
เอาละเดี๋ยวเรามานับถอยหลังกันอีกสักรอบนะครับนะ ตอนนี้ 96% เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาสบายๆเลย ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ย โอ้โห ดูท่าทางแล้วเราไม่น่าจะได้นะ 100% นะ มันน่าจะต้องแบบเติมเยอะแน่ๆ <laughs> คือแบบ โอ้โห easy dude 2รอบไปเลย มา นี่ 100หรือยังครับ เดี๋ยวจับตามองเลยฮะ ทีมงานถ่ายรูปเลยแคปรูปเลย นี่ เอาละมึง เฮ้ย มึงอยู่เสิร์ฟได้แล้วเดี๋ยวก่อน <laughs> Oh no พี่ noob ตัวจุ่ม ใจเย็นฮะ ลูกพี่ โอ้ยมันเบ่งบานเหลือเกิน เฮ้ย เดี๋ยวไอ้พวกนี้ยังไม่หยุดเสิร์ฟนะ <laughs>